ครูแต่ตังมันสุดหลอก
นี่หนูอยู่ปไหนคะ
ปห้าค่ะ
ปห้าปีหน้าขึ้นปสี่ไหม เด็กๆเขามีความสุขมากนะครับ
เป็นแล้ว
ความฝันเด็กๆหลายคนก็อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับวันนี้เด็กๆก็อยากให้ถ่ายคลิปเด็กๆอยากไปดูตัวเองในช่อง YouTube ใช่ไหม
เป็นนักบิน เบี้ย เอาโดรนมากี่ตัวเอาเสีย
ใช่
ครับ
วางไว้แล้วก็ไปนั่งบนเตียง
มัน
เดี๋ยว ถ่ายเสร็จจะเอาพวกเราไปลงที่ช่อง YouTube สันติ Official นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ
เฮ้ยมีคนดัง ชื่อบิวค่ะ
ชื่อบิว ปกติหนูเคยถ่าย YouTube ไหม
ไม่ค่ะ
อยากเป็นยูทูบเบอร์ไหมครับ
อยากค่ะ
ไอต่อเป็นน้ำตาล
ใส่ตามความแซ่บนะครับ มาน้ำตาลน้ำตาล้มา
โอ บอกเลยว่าแซ่บอีหลี น้ำลายสอๆเลยจ้า
แซ่บแซ่บอีหลีครับ
น้ำลาย
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
น้ำปลาก็มีนะครับ น้ำปลาร้าก็มี
ดูมะมุงเต็มเลยนะจ๊ะ
น้ำปลาร้าคนหล่อ
โอเค
น้ำปลาร้าคนหล่อ
น้ำปลาร้าอยู่ไหนครับ
นี่ ห่อกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับ
ห่อให้ผมหน่อย
นอกจาก
กินกันเด้อครับพี่
อืม
ก่อนนะ
น้อง
เอาชิมสิใครจะชิมรสชาติเป็นไงบ้างชิมสิ
ผมก็ครับ อุ้ยตัง
ชิมชิมสิชิมสิ
น้องอ้วนอีกแล้วนะครับ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
เหรอครับ
เป็นไงครับอร่อยไหม
แล้วก็ผมเพิ่มไหม
เด็กๆทำอะไรกันครับทำอะไรกัน
ปอกมะม่วงกันครับ
ม่วงมะม่วง
โอ้ไปได้มะม่วงมาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้านตาว่าค่ะ
ได้บ้านตะวาดลาปลาปลา
ขอขออนุญาตหรือยังครับ
พอแล้วแล้วครับ
พอ ค่ะ
ขอนะมีคนไหม
ไม่
ไม่
ครับ
อ๋อโอเค
ไม่มี ไม่เหลือ
จะให้ใครยำให้กินครับ
ครู
ครูอะไรครับ
ครูสันติ
บอ ส
โอเคครับ
สันติ
เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาคลิปของเด็กๆไปลง YouTube นะ
ครับ ดูมะม่วงลูกใหญ่
อืม
คน
มาก ไอคลิปที่ลุงลงให้ผมมันได้กี่ คนดูกี่คนแล้ว
คนดูห้าพันกว่าแล้วครับ
ห้าพันห้าพันเท่าไหร่ครับ ตังรีบปอก
เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเด็กๆนะครับ ว่าข้างในอ่าเขาทำอะไรกันบ้าง ไหนมีใครหั่นหอมไหมอ่าตามมาเลย
เออ
อันนี้หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อชื่อเนทครับ
เนทเนทอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มครับ
เอ็ม เอ็มทำไมหั่นหอมดูเชี่ยวชาญจังเลยครับเคยทำกับข้าวช่วยพ่อช่วยแม่ไหม
เคยบาดมือ
ครับ
อืม ตอนนี้
ดูดูดูถ่ายจับนี่
แสบตาไหมครับแสบตาไหม
แสบนิดนึงครับ
ดูถ่ายจับนี่เฮ้ยบอยบอยดูถ่ายจับนี่
อ่า เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆนะครับวันนี้เป็นวันความสุขของเด็กๆเพราะว่าหลังจากที่เราปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษา
ปีที่หนึ่ง
อ่า ปีที่หกนะครับอันนี้ก็คือหน้าที่ของตังหรือฉายาที่ทุกคนเรียกกันก็คืออ้วน
อ้วนไอ้อ้วน อ้วนอ้วนโถโคครับ
อ้วน อ่านะครับ
อันนี้บอลบอลโลครับ ตาโลลี่ บอลลี่
ทำไมตังตอบอะไร
อ่ารอบแรกนะครับพาเด็กๆยำกินแล้วก็พาคณะครูยำนะครับเด็กๆอร่อยไม่พอก็เลยอยากกินอีกรอบหนึ่งก็เลยไปให้เด็กๆไปเก็บมา
เฮ้ยมันทำไมมันเป็นทั้งสอง
เก็บมากี่ลูกรอบนี้ครับ ครึ่งลังไหม ครึ่งลังเลยเนาะ
นี่ครับมะม่วงบ้านขี้เหล็ก
อืมมะม่วงบ้านขี้เหล็ก
ไปขโมยมานะครับมะม่วงเนี่ย
ไหนใครอยู่ป หก ที่เพิ่งรับใบจบเมื่อกี้ครับ
ยกมือ
ผมเมื่อกี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
บอลบอลร้องไห้ไหม
วันนี้
ร้องครับ
ขออนุญาตถามหน่อยว่า ตอนที่ให้พูดความรู้สึกต่อหน้าคุณครูอ่ะบอลรู้สึกยังไงบ้างครับ ก่อนที่น้ำตาเราจะไหลครับไหนเรา
พูดไม่ออกครับ
พูดเรารักครูไหม
ลาครับ
เราอยากบอกอะไรกับครูบ้างครับ
ไม่รู้ครับ
บอกหน่อยเร็วบอกหน่อยเร็ว
เปรี้ยว
อันนี้ออก YouTube แล้วเนี่ย ออก YouTube แล้วเนี่ย
ผมจะบอกอะไรนะครับ เขาเขาก็ชอบกันลอกกันบ้านเพื่อนครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ชอบลอกการบ้านเพื่อน
ครูแต่ตังค์มันสุดหรอก
นี่หนูอยู่ปไหนคะ
ปห้าค่ะ
ปห้าปีหน้าขึ้นปสี่ไหม เด็กๆเขามีความสุขมากนะครับ
เป็นแล้ว
ความฝันเด็กๆหลายคนก็อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับวันนี้เด็กๆก็อยากให้ถ่ายคลิปเด็กๆอยากไปดูตัวเองในช่อง YouTube ใช่ไหม
เป็นนักบิน นี่ เอาโดรนมากี่ตัวเอาเสือ
ใช่
ครับ
วางไว้แล้วก็ไปนั่งบนเสืออย่างเงี้ย
มัน
เดี๋ยว ถ่ายเสร็จจะเอาพวกเราไปลงที่ช่อง YouTube สันติ Official นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ
เฮ้ยคนดัง
เป็นไงเมื่อกี้กินยำมะม่วงอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ค่ะหรือครับ หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะ
บิว ตอนน้อยๆเละมาแล้ว
เราไปเอานั้นขูดดีกว่าอร่อย อันนี้มันขูดดูดิ
แค่ครอบเราผมก็เต็มสิบแล้วมันเอาดู เอาดู ก็แค่ครอบเราผมก็เต็มสิบแล้วมัน
อืม
แต่หลัง
เออ
หนักเข้าไปติดละ
ให้ปอกเปลือกเอาเนี่ยเฮ้ย
พี่บอสครูบอสเข้าไปติดแล้วนั่นแหละ
โอเค หนูไปเอาอีกอันหนึ่งมาขูดสิ เดี๋ยวจะยำให้กินแบบอร่อยอร่อย
ตั้งไม่ให้ปอกเด้อขอนะ
ตัง ตังทำไมเชี่ยวชาญจัง ตังเคยปอกมะม่วงเหรอ
มาบอกง่ายเกินไป
กูครับ กูครับ
ครับผม
ตอนเขา
ไอ้ตังมึงปอกออกนี่เนี่ย
ทำให้สะอาดสะอ้านนะ เดี๋ยวยำให้กินนะ
ตังขอลองดิขอลองดิ เอาขี้หวงเลย
ริว
ชื่อบิวค่ะ
ชื่อบิว ปกติหนูเคยถ่าย YouTube ไหม
ไม่ค่ะ
อยากเป็นยูทูบเบอร์ไหมครับ
อยากค่ะ คุณคุณคนที่ปอกมะม่วงชื่ออะไรครับ
อ่า
ชื่อสตังครับ
สัมภาษณ์เลย
ตังหรือเงินครับ
ชื่อสตังเงินล้านครับ
สัมภาษณ์เลย สัมภาษณ์เลย
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
ชื่อคนหล่อ
สัมภาษณ์ทุกคนเลย สัมภาษณ์ทุกคนเลย
เอ่อคนนี้
ชื่อสุดหล่อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรก็ได้
อันนี้คือวิวที่โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก
พาไปชมซิ พาไปชมซิ
ตามครับตามครับตามเลย เอาตามครับ ยิบครับบ่อปลาตามนี่นี่คือบ่อปลาที่โรงเรียนบ้านขี้เหล็กครับ
ตังปอกเม็ด
เอาครับเจ้าปลาหลากหลายชนิดเอาเอา
ครับพี่
คุณล้างกระโดดลงไปก็ได้เลยครับ
เอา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 เป็นไรครับปลาปลาหายไปแล้ว
ปลามาเน้นตึ้มเลยครับ เอ่อตอนนี้กำลังพาทุกคนมาดูบริเวณโรงเรียนนะครับ
แป๊บนึงยำยำให้เด็ก
ห้องน้ำ
พาไปดูโรงเห็ดดีไหมครับ พาไปดูโรงเห็ดดีไหมครับ เออคุณครับคุณครับ พาไปดูโรงเห็ดหน่อยได้ไหมครับ
ที่ปั๊ม
ไม่รู้
นี่ครับเรา ไม่อยู่
เปิดตู้โรงเห็ดหน่อยครับ
นี่ครับลงครับ
โหโรงเห็ดเน่า
เอาเขาไปลูก ไอ้ครับไปลูก
ตอนนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบ
โอเค เตรียมวัตถุดิบยำมะม่วงกัน วันนี้ใครเป็นช่างภาพคะ หนูไปเอาทัพพีมาหน่อยทัพพีอยู่ไหนทัพพีอยู่ไหน
วิ่งไปเร็วๆ
หาทัพพีให้หน่อยเร็วๆ
ร่วมบรรยากาศใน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 
หาทัพพีให้หน่อย
นี่ไงถ้าพี่
นี่กูใช้พุทธเลย
เชิญชวนคนที่ชมเราอยู่ตอนนี้มากินยำมะม่วงหน่อย เชิญชวนหน่อยเร็ว
มากินมะม่วง มากินยำมะม่วงกันเด้อจ้า
ตอนนี้ ตอนนี้คนชมเราเยอะมากๆนะตอนนี้นะ
โอ้
อันนี้ใส่ข้าวคั่วพูดหน่อยข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อ่าเอาผงชูรสให้หน่อยผงชูรสผงชูรสอยู่ไหน
ผงชูรสอยู่ไหน
ผงชูรส
นี่ก็พูดตามรถจริงๆอ่ะ
ต่อไปใส่วัตถุดิบเลยครับเชฟ
วัตถุดิบนะครับอ่า
ไอ้ต่อไปน้ำตาล
ใส่ตามความแซ่บนะครับมาน้ำตาลน้ำตาล้มา
โอ
บอกเลยว่าแซ่บอีหลี
น้ำลายสอๆเลยจ้า
แซ่บแซ่บอีหลีครับ
น้ำลาย
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
น้ำปลาก็มีนะครับน้ำปลาร้าก็มี
ดูมะม่วงเต็มเลยนะจ๊ะ
น้ำปลาร้า คนหล่อ
โอเค
น้ำปลาร้าคนหล่อ
น้ำปลาร้าอยู่ไหนครับ
น้ำปลาร้ายายนิด
น้ำปลาร้าอยู่ไหนใครเอาน้ำปลาร้าไปไหน
น้ำปลาร้าหาย
น้ำปลาร้ากวดหายไปไหน มามามา
นี่
โอเคมานัวๆเลยนะจ๊ะ
โอ
โอ้้
พริกนะ
น้ำปลาร้าก็
อ่ะแกะพริกเลยแกะพริกเลยแกะพริกเลยอืม
น้ำลายสดๆเลยนะจ๊ะ
อร่อยเด้อจ้ะ
นี่แกพี่ก่อน มันเสียบ
แกะพริกให้หน่อย
แสบมากเลยเด้อจ้า
ตะกล้องครับตะกล้อง
ยายกล่องยายกล่อง
ยายกอง
ไม่ได้ด่าคนเอ๋อ
คนซิมมึง คุณว่าอร่อยไหมยายกล่อง
แกะข้าวคั่วมาอีกหน่อยข้าวคั่วอยู่ไหน
ข้าวคั่ว
โอเค
เขามีแต่ตากล้องอันนี้ สองเซน
บอกเลยวันนี้
เก็บให้ด้วยนะ
เขามีแต่ตากล้องอันนี้ น้ำปลาไหมครับน้ำปลา
โอ้พอครับเดี๋ยวจะเผ็ดครับอ่ะมัดครับ
เขามีแต่ตากล้องอันนี้ น้ำปลาเหรอครับ
อืม เผ็ดไหมเนี่ยอันเนี้ย
เผ็ดไม่เผ็ด
เอาหอมมาใส่หอมอยู่ไหนหอมอย่าเพิ่งมามาตามมาตามมาตามมาออกก่อนออกก่อนเร็ว
น้ำลายไหลนะจ๊ะ
ออกก่อนครับ
เอาก่อนครับ เอาก่อนครับ
โอเคปึ๊บ
นี่
อร่อยนะครับเด้อจ้ะ
ปึ๊บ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 
นี่
ห่อกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับ
ห่อให้ผมหน่อย
มากินกันเด้อครับพี่น้อง
อืม เอาชิมสิใครจะชิมรสชาติเป็นไงบ้างชิมสิ
ผมก็ครับ อุ้ยตัง
ชิมชิมสิชิมสิ
น้องอ้วนอีกแล้วนะครับ
เอาเอ็มเอ็ม
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
เหรอครับ
พอดีหรือยังหรือใส่อะไรเพิ่มอีกไหม
พอดีครับ
พอดีไหม
อืมมุงกันเต็มเลยนะครับ
หนูออกไปถือกล้องข้างนอกก็ได้ถือถือถอยอีกนิดเออในโอเคคือเห็นบรรยากาศหน่อย เป็นไงครับอร่อยไหม
แล้วก็ขอเพิ่มไหม
หนูกินเร็วกินเร็ว
เออพี่ลำบี
ทีนี้ครูบอสจะกลับแล้วนะครับโอเคไหม
โอเคครับ
บ๊ายบายครับเด็กๆบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย